รักมากเลย ว้ายตัวอะไรลูก ที่หมดตัวอะไร หนาด้วย แหล่ครับแก พี่หมดโตขึ้นนี่จะหล่อมากเลยนะดูขนตาขนตาพี่หมดงอนมาก ขนตาแบบยาวมากเลยนะ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ คู่จูนี่ไปเฮ็ดหน้าเอิกแล้วพี่น้องเออ บอดบิ๊กนี่เราสุดยอดเลยเด้ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นข้อความเลยครับอีกแล้วทำไมไม่ขึ้นเหรอ พี่หมวดป๊าป๊ายืมโทรศัพท์ป๊าป๊าได้ไหม พี่หมวดไปดูกับพี่ภูได้ไหมป๊าป๊าจะอ่านคอมเมนต์นะลูกคอมเมนต์มันไม่ขึ้น ได้ไหมครับ พี่น้องติดข่อยครับข่อยเนี่ยมาสมุด ไม่ให้ใครเอาเลยมาสมุดติดป๊าป๊าโน้ตมากเลยไม่ให้ใครเอาเลย แต่ว่ามาสมุดจะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยถ้าอายุไม่ครบ3 ขวบแล้วนะพอแล้วนะ ปวดหลังพี่น้องอุ้มลูกแล้วปวดหลัง ป๊าดการไปเที่ยวกับลูกนี่ จากคนที่เป็นชอบนั่งคาเฟ่ชอบดื่มชอบอะไรนี่ ไม่ได้ทำเลย ต้องโฟกัสเด็กหน่อย หมาหน่อย ต้องโฟกัสหมาน้อยนะทุกคน คอมเมนต์ไม่ขึ้นน่ะมันอ่านไม่ได้ พี่หมดไปหาป๊าป๊าหมอไปดูกับป๊าป๊าหมอเครื่องนึงไป ป๊าป๊าหมอเปิดให้หน่อย ให้ป๊าป๊าหมอให้ดูไดโนเสาร์ไปลูกไป ป๊าจะอ่านคอมเมนต์ ได้ไหม ได้ไหมอ่ะไปกับป๊าป๊าหมอเพื่อเครื่องนั้นอยู่กับป๊าป๊าหมอมีเครื่องนึงอยู่ ไปดูไดโนเสาร์กับป๊าป๊าหมอเร็วๆเร็วๆเอาไปดูกับพี่อุ้มไปป๊าป๊าจะอ่านคอมเมนต์ไปเขาอย่าใช้เครื่องนี้ไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไปดูเครื่องกับพี่อุ้มโอเคไหม ไม่ดูกับพี่อุ้มครับโอเคไหมอ่ะพี่อุ้มเปิดให้ดูหน่อยเร็วพระอาจารย์พระใช้โทรศัพท์ทำงานแป๊บนึง ไปดูพี่อุ้มนะ ดูกับพี่อุ้มไปดูกับพี่อุ้ม ไม่เอาโทรศัพท์พี่อุ้มดูก็ได้พี่อุ้มให้ดูอยู่ครับ พระทำงานแป๊บนึงครับ พี่น้องมาสมุดติดผมครับนี่ วันนี้นะครับมีพี่ FC นะครับจากเชียงใหม่แล้วก็กำลังจะเดินทางไปมาเลเซียนะเจอผมอยู่สนามบินพี่น้อง มาพอข่อยตอนนานแหล่ครับข่อยก็เริ่มจากเครื่องเอาลูกไหม ฟิลเอาลูกแหม ฟิลเอาลูกนานแหล่แหม มาเจอผมก็มาเจอตอนผมหน้าแหล่แหมพี่น้องข่อยก็เงินยุดอก ฉันจะบอกให้เลยนะ ใครที่มีลูกอายุ2 ขวบ3 ขวบแล้วพาลูกไปเที่ยวได้นะ ฉันยกนิ้วให้เลยโดยเฉพาะบอสบิ๊กนะ รู้ไหม เราจะไม่ทำอะไรเลยเพราะเราต้องโฟกัสลูกเรา ข่อยบ่ได้อีหยังเลยบ่ได้ช้อปปิ้งไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยโดยเฉพาะ มหาสมุทรติดป๊าป๊าโน้ตมาก สวัสดีครับวันนี้ครูจุนนี่นะไปทำหน้าอกนะโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะพี่น้อง บอสโนตหมอกรวินและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ support หน้าอกครูจุนนี่นะ พี่น้องข่อยเห็น FC มาบอกว่าบอสโนต โอ้ไม่น่าเชื่อเลยเจอบอสโนตพี่กำลังจะกลับเชียงใหม่พี่มาจากญี่ปุ่นเลยว่าพ้นงานขอนแก่นครับ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยข่อยอายพี่น้องข่อยนาแลบ่ครับเคยถึงเอาลูกถึงเหงื่อแตกเครื่องอีหยัง แต่ตัวจริงอะเป็นคนตัวเล็กนะ ตัวจริงอะเป็นผู้น้อยผู้ครองตัวจริงอะผู้น้อยผู้ครองพี่น้อง บ่ดังดอกอะคนธรรมดาคือเก่านี่ล่ะคนธรรมดาคือเก่านี่ล่ะ คนใส่ชีวิตแบบ ชายรักชาย เอาฉันจะเล่าให้ฟังนะแต่ก่อนฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงเยอะมากเลยนะตอนนี้แฟนเป็นผู้หญิงฉันอ่ะก็อยู่ในเฟซเป็นเพื่อนกันนะแล้วก็ ชอบทักมาขอผ้าป่าขออะไรนะ ความรักอ่ะ ผมก็รักเขานะ ผมก็รักเขานะ รักเขามากจนแบบกลัวไม่กล้ามีอะไรกับไม่กล้าทำอะไรเขาให้เขาแบบอะไรอย่างนี้เลยรักเขามากนะแต่ว่า มันเป็นความรักที่ มันก็เป็น safe zone ของผมอยู่นะ อยู่เขาก็มีความสุขนะ ความรักไม่ได้เลือกเพศจริงๆความรักไม่เลือกเพศเลย ทุกวันนี้กับหมอไม่ได้ต่อยกันยักเทือหลายปีเราไม่ได้ต่อยกันแต่เรายังมีความรักด้วยความหวังดีต่อกัน งงไหม ทำไมฉันงงกับชีวิตฉันจังเลยวะ ฉันงงจริงๆว่า ฉันไม่ได้อยากมีเพศสัมพันธ์กับแฟนฉัน และไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับใครเลยฝากบอกไว้ก่อน แต่ว่า เรารักและห่วงใยเขาเราเป็นห่วงกันและกันจังซี่แหม แปลกนะแปลกมากเลย แปลกมากแปลกที่ มันมีความรู้สึกแบบเนี้ย ครูจุนนี่พานมบอบอใช่ครับครูจุนนี่ผ่าหน้าอกนะครับผม แพ็กเกจใครที่กลัวเจ็บนะมีแบบว่าดมยาสลบนะทุกคน ใครที่กลัวเจ็บอยากง่ามด้วยยานเจ็บมีหมดเลยมีหมดเลยนะครับโปรแกรมดมยาสลบนะ โรงพยาบาลเด้ว่ามัน กะโหลกกะลาดู จะเพศไหนก็ไม่ผิดอยู่ที่จิตใจใช่ครับมัน จะพูดยังไงอ่ะ เรามีความเราไม่ได้แบบว่า เธอเป็น มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบ อยากมีเพศสัมพันธ์กันแต่มันเป็นความรักแบบว่าเออฉันห่วงใยเธอฉัน อะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย ว่าแม่นเจ้าเถ่าบ่บอส อุ้ยพูดได้ไหมนี่ อ่ะพูดเป็นความรู้แล้วกัน ใครจะดราม่าว่าบอส18บวกก็แล้วแต่นะ เชื่อไหมว่า ทุกวันนี้ไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เลย ไม่ได้อยากช่วยตัวเองไม่ได้อยากดูหนังโป๊ไม่อยากดูทวิสเตอร์ไม่ได้อยากมีเพศสัมพันธ์กับใครเลย งงตัวเองไหม งงตัวเองมากเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มุ่งหาจะเงินไหม คิดแต่ว่าเฮ้ยจะทำธุรกิจอะไรแบบไหนยังไงธุรกิจที่ทำอยู่จะเดินในรูปแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้วะ พูดเรื่องอะไร หมอ มาไลฟ์สดด้วยหน่อย มาไลฟ์สดด้วยหน่อยเร็วๆคนดู700แล้วเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี่เราก็เห็นงานกันพี่น้องเราก็เห็นงานกันเราจะถามเราเบิงว่าแกเป็นมีความรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า อันนี้จะถามให้ดูเลย เนาะ ว่าเราเป็นเหมือนกันไหมทำไมผมรู้สึก เป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นแบบความรู้สึกว่า อยู่ด้วยกันเราไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ดูหนังไม่ช่วยตัวเองไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆพี่น้องแต่ว่าห่วงใยเขาอะไรอย่างเงี้ยห่วงใยเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่มีอย่างถามเนี่ยมาถอน จะอีหยังดิ อันไม่ได้เฮ็ดอีหยังเรามีสาระนี่บ่ค่อยอยากรักษาแต่ภาพพจน์ภาพหยังกูศูนย์
คือสิอยากกูมากอยู่ไกล
เอาเธอเป็นคือฉันบ่นี่ถามอีหลี
เป็นผู้เรื่อง
ว่ามื้อนึงนี่บ่ได้คิดแต่เรื่องการไปหาเด็กน้อยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ใดห่วงใส่ใจครอบครัวนี่
ใช่
อุ้ยใช่เป็นนะอุ้ยปอบมึงไอ้เฝ้าตอบไว้ค่ะ เขาเป็นดาราแล้วมีคนบอกว่าคุณหมอดังใหญ่แล้วทุกวันนี้
ใช่
ดังไฟค่ะไปสิมาดังอย่างคะ
ประเด็นใดบอกมา
ประเด็นว่าเธอน่ะใส่ใจฉันหลาย
ฉันก็อยากใส่ใจเธอมากกว่านี้อยู่เด้
เธอทำไม่ได้ค่ะ มึงอยู่แต่กับ TikTok มึงค่ะทุกวันนี้ค่ะ มึงอยู่แต่กับ TikTok กับอันเฟซมึงค่ะสมือนี่อ่านข่าวอ่านอย่างนี้ว่าอุ้ยกูจังเวลา
ปากคว่ำจ้ะ
อีดาราไง
ไปสิงคโปร์นี่ใครเป็นคนจองเตียงคู่
มีแต่ฉันเลี้ยงลูกอย่ามาพูด เตียงคู่อยู่แล้วแต่ว่า พี่น้องคอยบอกเลยเด้อถ้ามีลูก2 ขวบขวบหนึ่งไม่ต้องอยากให้เขาไปเที่ยวดอกเขามูจังยังดอกให้เขาใหญ่ก่อนจังให้เขาไปเพราะว่ายังรู้บ่ หนึ่งเราไปเที่ยวเราจะไม่ได้เที่ยวเลยนะอันนี้พูดจริงๆจากเป็นคนที่ชอบนั่งร้านกาแฟชอบไม่ได้ทำอะไรเลยปวดหลังอีกต่างหากเพราะอุ้มลูก ฉะนั้น เขาไม่รู้หรอกไม่ต้องให้เขาไป คุณ
ให้ไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
4 5 6 ขวบที่เขาไปพี่น้อง
ก็ ไปที่เก่า
ไปก็ต้องมัวได้เอาจากเถื่อเนาะ เอ้ย กูศูนย์
ฉันเอาดูแลลูกฉันดูแลลูกตลอดเนี่ย
มึงไม่ได้เอาค่ะ โอ้ยมึงอย่าพูด นั่งกินข้าวมึงกันนั่งกินคนเดียวเปื่อยๆไม่ได้สนใจผู้ใดผู้ใดไปยังกูไม่สนใจกูสิกินของกูกูสิ
เอาค่ะเธอรับผิดชอบไปแล้วเนาะฉันก็ มั่นใจเนาะว่าเธอดูแลลูกดีเนาะ
ฉันดูแลลูกดีเธอก็จะมาถามว่าเธอแต่ฉันเอาให้เธอไปกินข้าวไปเธอเป็นนั่นไปนี่ไป
สาธุเด้
เธอไปโน่นนี่ไม่ต้องสาธุดอกบอกความจริง
อ
อันนี้คือจะเถียงกันแล้วนี่เริ่มแล้วเคยบอกเลยว่าเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเปิดประเด็นแล้ว
กูหันเสื้อบอกเรื่องดีๆเพราะบอกเรื่องดี
เปิดประเด็นแล้วเธอเป็นคนเปิดประเด็นเด้ฉันว่า ยากอย่าง
หมอนางน้ำกระดาแล้วแล้ว
แมน เอิญกูมากับมาดากูเอิญกูมาให้
ทำไม
ดาให้คนฟัง
เอาจริงนะทำไมเธอไม่เป็นคนที่แบบว่าทำตัวเองให้เป็นตัวเองให้สบายสบายไม่ต้องแอบสร้างภาพไม่ต้องกลัวคนมองภาพเราเธอไม่ดีเพราะมึงก็ไม่เคยดีอยู่แล้วในสายตากู
ฉันก็เป็นตัวของฉันเองแบบนี้
ไม่ได้หยุมพี่น้องแต่น่าเป็นคนแบบมักแอบแหมมักแบบว่าภาพลักษณ์ฉันต้องด
แอปคืออะไรจ๊ะแอปทักษะออนเหรีอ แอปคืออย่าง
อีหลี กูว่ามึงลงไปเส้นอัน มึงบ่จดทะเบียนกูดีแล้วเพราะว่ากูขันไปยา อีหลี
เอาจังสี่
บ่เอา
ฉันกับเบื่อคือกันซุมื้อนี้ ฉันยกให้เธอไปหมดเลย
ทุกวันนี้มันไม่บอกกูอีกแล้วกัน
ฉันยกทรัพย์
กูจะโอนหุ้นกรวินโฮลดิ้งให้มึงค่ะ
ฉันยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้เธอเลย
แล้ว
ฉันขอ100 ล้านฉันจะไปเลยไปแต่ตัวก็ได้ไม่เอาอะไรเลย
100 ล้านไปแต่ตัวกูให้มึง200กูกลัวมึงอยู่ไม่บ่กูอยากมึงตายก่อนมึงอยากมึงใส่เงินนี่
โอเค
เดี๋ยวฉันจะดูแลลูกเองเธอไปใช้ชีวิตของเธอเลย ฉันดูแลธุรกิจได้หมดเธอเชื่อฉัน
ไม่ฉันขอลูกไปด้วยแค่นั้นพอ
เขาไปไหมเรียกมาถามไหมภูผามานี่
กูพาลูก
มานี่ครับเร็วๆเลิกดูก่อนเอาวางโทรศัพท์วางไว้โทรศัพท์วางไว้มานี่
เอาลูกเป็นตัวประกันอีกแล้ว
โทรศัพท์วางไว้ก่อน ดูเป็นตัวประกันเนี่ย
ผู้ผาไปอยู่กับป๊าไหมลูก
เอาถ้าป๊าป๊าโน้นกับป๊าฟังถ้าป๊าป๊าโน้นกับป๊าหมอ
ไปอยู่ลอนดอนกับป๊าไหม อย่าพูดแบบนี้
แยกบ้านกันอยู่ภูผาจะไปอยู่กับใคร
ไม่รู้
ไปอยู่ลอนดอนไหม ป๊าไปอยู่ด้วย
แต่ไม่รู้เป็นไง
ป๊าโน้ตอยู่เมืองไทย
นั่น
แล้วก็ไปอยู่อังกฤษไงเอาป๊าก็ไปดูแลภูผาไงภูผาก็ไปเรียนหนังสือที่นู่นไง
ผู้หาไม่รู้
โอเคเนาะไปอยู่ด้วยกันเนาะ เห็นไหมภูผาโอเคแล้ว
<laughs> โอเคเหรอ
ผู้หาไม่รู้ว่าอยู่กับใคร
ก็อยู่กับป้าหมอนี่แหละป้าหมอจะ take care ภูผา
อยู่กับใครล่ะ
ไม่รู้ อยู่กับพี่อุ้ม
ลูกรักฉันมาก
<laughs> มึงก็ต้องหูโตอยู่แล้วล่ะโอ้เอ้ยมึงต้อง
ให้ลูกรักฉันจ้ะ
จ้ากูเรียกตัวมึง ไหนว่าจะเรียกมาสัมภาษณ์คุณหมอต้องเอาอย่างอื่นแล้วมั้ง
<coughs> เราเอิ่นมาดาซื่อๆนี่แหละพี่น้อง
มูเจ้าไปยังฉันพูดจากใจนะทำไมทุกคนชอบมองคนเฉพาะแบบภายนอกไม่ได้มองที่แบบว่านิสัยตัวเป็นๆ
แฟนคลับฉันน่ะ
เธอไม่มีแฟนคลับค่ะไม่ได้ขับไล่ค่ะ
มีค่ะคนไข้ฉันน่ะเวลาเจอฉันก็บอกว่า เรียกตนคุณหมอเถียงว่า บอสโนด
เด็กมึงเถียงมึงยุติ
เถียงว่า คุณหมอเถียงว่าท่านเล่าจากเทือ
กะเด็กมึงมาเถียงมึงเนาะ
เถียงให้ท่านเพิ่นในเด้อ
เด็กมึงมาเถียงมึงเนาะ
คนไข้บอกแบบนี้ตลอด
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ไม่มีเด็กจ้ะ
มึงไปใช้ชีวิตอยู่กับเด็กมึงเลยค่ะ
ไม่มีค่ะ
มึงไม่ต้องมายุ่งกูดูแลลูกเองค่ะ
เป็นศูนย์จ้ะเป็นศูนย์จ้ะ
เอ้ย
ทุกวันนี้
บ่เลิกกับซ้ำเลิกพี่น้องซุมื้อนี้บ่ต่อยจักเทื่อเจ้าเว้า
ไม่มี บ่มีเด็กกับบ่มี
กูสิไปดูดไขมันกูสิไปฉีดโบท็อกซ์ไม่หมาตัวใดเบิ่งกูถามแน่
ก็ไปดูดรถแต่หมอมันโต
มีอันซิกแพคเสียมึงก็บ่ได้อยากกูคือเก่า
ไปทำเซ็กซี่ไลน์ไป
เบ้ยมึงอยากได้แต่เด็กน้อย18 19ซุมื้อนี้ คันว่าน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกพุ่นน่ะยิ้มเปื่อยเปื่อยเปื่อยโอนเงินให้เขาทวนทานทวนทาน เป็นในบัดนี้บักอาร์ตมันกับเฮ้ย บ่อยากบ่เรื่องบักอาร์ต
ตัวเงินผู้เฒ่าเป็นเด้อ
เอาเบียร์มึงออกพอดีเนาะ น้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกให้บอสโนตเว้าเด้อ
ตัวเงินผู้เฒ่าเป็น
บักกล้องตัวมึง บักกล้องให้เยอะโอน
น้ำกันแก๊งนี้ฉันบอกเลยเป็นมิตรแท้
บักกล้อง เธอฉันว่าเธอชอบไอ้กล้องนะ
มิตรแท้
พี่น้องหมอกรุณโลกมาบอกกล้องว่า
บอ
บอเธอมากันมาวันนั้นเบาเป็นอย่างเนี้ยตัวเงินเป็น
มันตัวเงินเป็น เป่าเงิน
ตัวเงินบอกว่า โอนทำไมวะ
เอา QR code อยู่ในห้องอีกตั้งหากเด้ โอนมานะ โอ้มาเก่งแถม
มากล้องมันตรงอยู่ พาไปหาแล้วแม่นบอ โอ้ยอยากต่อยบอกกล้องมันบอกตั้งแต่ลงเนาะ เอานี่เมียเขี้ยวคนในเล่าทำไมวะ คือยังเอิญผู้เฒ่าไปแบบว่าตบซ้ำไหมพี่น้อง
เป็นมิตรแท้
อาร์ตน้องอาร์ตกันหนาละลาเด้เหมือนน้องอาร์ตกับแบบว่าฮะอะไรเหรอกล้องเลยว่าเอาเขี้ยวคนเห็นแล้วส่งเงินให้ อีเฒ่าหนึ่งโอนให้ทวนทานทวนทาน 3,000 พี่น้อง โอนเนี่ยเขาแล้วหุ่นเขาไปหา เจ้าก็ไปหาเสื้อกับผู้ใดข้างนอกกูงานเขาเรียกกูศูนย์ ล่ามหาน้องอาร์ตเราเด้ กูศูนย์
วันนี้คุณจุนนี่ไปทำอะไรวันนี้
ทำนมคนดูเยอะมากแต่เขาถามเราวันนี้กูตัวนี้ได้ทำหน้าอกแล้ว
จุนนี่ได้ทำหน้าอก
นางเป็นคนน่ารักนะน้องสาวเลยนะจูเนียร์
ได้ รักนาง
ใช่รักนาง
เอา ไปสิงคโปร์นี่ มีอะไรจะเล่าให้แฟนคลับฟังบ้าง
เอาที่ล่ะ
ไม่มีประเด็นอย่างสิบอกบ่ สิแถลงบ่
แถลงเรื่องอย่างวะ แถลงว่าฉันต้องอยู่กับลูกฉันซ้ำนี่แหละ
เธอทำหน้าที่ดูแลลูกได้ดีมากเลยนะอันนี้ฉันขอชม
ฉันเป็นคนใส่ใจเด็กฉันเป็นคนใส่ใจฉันเป็นคนที่โฟกัสถ้าฉันไหนฉันจะโฟกัสโทรศัพท์ฉันก็ไม่ได้ดูถ้าฉันจะอยู่กับลูกฉันต้องโฟกัสเขาก่อนคือฉันเป็นอย่างนี้
อืม
ลูกก็เลยแบบติดฉัน
อืม ใช่ลูกติดเธอมาก
แล้วเธอล่ะ
หืม
แล้วเธอล่ะ
ฉันก็ทำงานตลอดเวลาแหละแค่เปลี่ยนที่ทำงาน
ก็ไม่ต้องมาเที่ยวค่ะมึงทำงานอยู่บ้านถ้ามึงจะทำงานมึงไม่ต้องมาอันนี้เรื่องจริงไม่ต้องมาก็ได้
อืม
เดี๋ยวฉันมาเองก็ได้
เธอจะไปอัสเตอร์เดเฮที่ อะไรนะเนเธอร์แลนด์อยู่ไม่ใช่เหรอ
เนเธอร์แลนด์กับภูผา
นางมาขอไปเนเธอร์แลนด์แบบขอแบบไม่มีเราไปด้วยนะคือแบบว่าคือสิว่า
มันรำคาญพี่น้อง
คือสิไปอัน
ถลุงเงินค่ะ
คือสิไปอัน เท่าไหร่
ฉันไปกับลูกฉันก็ต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา คืออย่างนี้พี่น้อง
มีแผนอะไรหรือเปล่า
ข่อยบ่อยากให้นางเป็นน้ำข่อย คือฉันต้องมาดูแลทั้งลูกดูแลทั้งนางอ่ะฉันรำคาญ
มีแผนอะไรหรือเปล่า เธอจะมาดูแลอะไรฉันเธอไม่เคยดูแลฉันจ้า
เอ้ยอีปอบเอ้ยตบมันใหม่กูสิแตกเทียวเดียวนึงมึงก็ดีแท้
สาบานบอ
กูดูแลมึงตลอดค่ะเสื้อผ้ามึง
มาม่า
ออกมานี่มึงแค่ใส่เฉยๆกูเตรียมมาให้หมดแล้ว
มาม่าเทียน ไอ้นางต้มให้สรุปเราต้องเป็นคนต้มให้นางนะ
กูเอาลูก
นอกจากไม่ต้มให้เราแล้วเราต้องเป็นคนต้มให้นางกิน
ลูกนอนหนุนแขนกู
นี่แหละ เธอเป็นแบบนี้ล่ะ
เอามึงกับฝ่าวตายมึงก็มันยังอยู่ยืนแถกูถามมึงเนี่ย
ฉันว่าหน่อยนักหน่อยหนาอยู่ดอกคนสิทน ทนนั่น ทนเธอได้
มึงคือเอ้ย
น้อยนักน้อยหนาฉันพูดเลย
มึงเป็นหมอมึงหน้าตาดีแต่มึงไม่มีแฟนมึงก็พิจารณาตัวเองนะคะ มึงถึงมา ตกหลุมพรางกูค่ะ เงยไพ่เสียวนะมึงมีแฟนเป็นร้อยคนเขาถิ่มมึงมาพอนิสัยมึงเป็นยังสี่ล่ะ
เธอนิสัยดีครับ
นิสัยดีบ่ดีก็เป็นยังสี่ล่ะ เกิดมาสมุดบ่ เกิดมาสมุดมาถามเด้อ
เห็นไหมที่ล่ะ
พี่หมด มาสมุดหาป๊าหน่อยเร็ว มาเร็วๆหาป๊ามาดูหาป๊าหน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงแต่นอนแล้วมาป๊าหน่อยแป๊บนึงเร็วๆป๊าถามนี่หน่อยมาดูนี่เร็วๆเร็วๆเร็ว เร็วครับเร็วๆมานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยมาตรงนี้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 หน่อยนะยืนตรงนี้ก่อนแป๊บนึงมาดูนี่นี่ดูนี่อ่ะดูดีดูรูปใครบ้างอ่ะ พี่หมดรักใคร รักใครรักใครนะ รักคนไหนรักคนไหนชี้สิ โอ้คนนี
แล้วคนนี้ล่ะคน้นี้รักไหม ไม่รักหรอก
<laughs> โอเคไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่อุ้ม อันนี้อะไร อะไรรูปใครนี่ รูปใคร รูปใคร
ใช่พี่หมุดไหมนี่
อันนี้อะไรกล้องอะไรป้าไลฟ์สดอยู่ป้าไลฟ์สดอยู่ ทนบ่ได้แต่กะทนมากโอ้17 ปีหนึ่งพี่น้องอย่าปากก่อนสิเศร้าทนแล้วมืออื่นมือล่ะแต่พี่อุ้มไป
มาหา
โอ้ยอยากหาใคร
มาเนี่ย
หาป๊าป๊าโน้ตโอเค
รักป๊าป๊าไหน
ปัน
ป๊าไหน
<laughs>
ป๊านี้ป๊าป๊าหมอเหรอ
ดูมีรูปเราเล็กหลายเครื่องเห็นไหม
ป๊าหมอใช่ไหม
อันนี้มีรูปเราด้วยเห็นไหมมีรูปเลยเลยพี่หมวดดูสิ
รักป๊าป๊า
ป๊าป๊าหมอใช่ไหม
ปันไหน
เดี๋ยวไปอันนี้
นี่ป๊าป๊าหมออยู่นี่
ป๊าป๊าโน้ตคนไหนเอารักใครเอา
ปัน
โอเค I love you
ปัน
I love you I love you มีรูปเราเยอะเลยเห็นไหมมีรูปเราเยอะเลยเห็นไหม ไอลองโบกมือ bye bye สิ โบกมือก่อนโบกมือ bye bye เห็นไหมมีมือเราขึ้นด้วย โอเคไหม
อะไร
อันนี้อะไรชิชูไง
กระดาษทิชชู่ครับ
พี่อุ้มไปดูการ์ตูนพี่อุ้มต่อไป ดูตูนนะพี่อุ้มดูไดโนเสาร์นะโอ้ไดโนเสาร์พี่อุ้มเลยตัวใหญ่เลย เจ้ากินเด็กเลยเร็วๆ เป็นยังไงล่ะ เห็นมันอยู่แล้ว คือมาสมุทรเขายังเป็นเด็กอยู่ถ้าคนไหนที่เขารู้สึกว่าอันนี้เขาก็จะคนนั้นแต่ภูผา
จ้า เธอ
น่ะ
เป็นคนดีคุณสมบัติเพียบพร้อมพูดภาษาอังกฤษเก่ง
อ๋อ
แล้วก็
ฉันไปจากประเทศเดี๋ยวกูพูดค่ะมึงน่ะฟังอย่างเดียวบอกว่าเป็น
สาบานไหม
กูสาบานให้กูตาย พี่น้องถูกตะหลังข่อยไปอีปอบเอ้ยเป็นหอนหมอ เอ้ย
เธอก็เว้าภาษาอังกฤษเก่งสำเนียงดี
ฉันเป๊ะอยู่แล้ว
หน้าตาดีผิวดี หุ่นดีดีทุกอย่าง everything
มุ เจ้าเป็นอย่างคือคิดแต่ว่าหมอสู้บอลนให้ได้เพียงมุเจ้าคือต้องพิมพ์แบบนี้น้ำข่อยงง นั่งเมื่อเป็นคนดีขนาดนั้น นั่งคำแอลดาคนหนึ่งคือนัมเบอร์วัน กูอีตอแหลกูศูนย์
มึงสาบานไหม
มึงตอแหลค่ะ
มึงสาบานไหม
มึงคำแอลดาค่ะ
มึงสาบานไหม
กูสาบาน
ให้
ให้กูตายนี่แหละมึงด่านี่ตลาดลางน้ำกูศูนย์ จุ
ไม่ค่ะ
สมุดเหมือนคุณหมอค่ะนำเสือแล้วเนาะ แล้วก็นิสัยคือกันนะ มึงสารภาพสิสิงคโปร์มึงไปนั่ง ลูกไป ทำโทษอะไร
ทำโทษมหาสมุทร30 นาทีให้นางแบบ นางชอบแบบไปแย่งของกับภูผานะครับ
ชอบทำร้ายพี่บ
ชอบูทำร้ายพี่ก็เลยแยกนางมานั่งต่างหากแล้วบอกว่าจะขอโทษพี่ไหมนางบอกว่าไม่ขอโทษ ก็คือนางเลือกให้ทำโทษแทนที่จะเลือกขอโทษนะ
ไม่ยอมด้วยไม่ยอม
ไม่ยอม สู้ตาเราด้วยนะมหาสมุทรนี่
ไปจดทะเบียนไม่ได้ครับเพราะขี้เกียจไปจดทะเบียนหย่าสงสารเจ้าหน้าที่บอกจือซะ
แมน
ถ้าจดทะเบียนสมรสก็คือแค่ในการดูแลมีสิทธิ์เลี้ยงลูกแล้วก็ เอาเวลาหมอเข้าโรงพยาบาลหรือผมเข้าโรงพยาบาลก็มีหน้าที่เซ็นให้เขาผ่าตัดให้แค่นั้น ที่เหลือก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยเพราะเราไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกเราแค่ทนอยู่ด้วยกันเฉยๆเจ้ากรรมนายเวร
ใช่ ใช่
ไปก็เป็นอย่างหมักมึงอยู่หันด้วยเด็กหน่อยอย่างตัว เอ้ยดีใจอุ้ย ผม ตบหนอกูศูนย์
ก็ล่องเบิงบลาจะข้าว
ทุกวันนี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะอีดอกทอง
ล่องเบิงบอจะข้าว
เมื่อจากมึงไปหาเด็กมึงเลยเอาตรงๆไปเลยหรือไป กูย่อมือสุดศอกเลยค่ะมึงไปยุ่งเขาได้ เพราะปีหนึ่งมึงไปเลยค่ะมึงคิดถึงลูกมึงค่อยกลับมาบ้านค่ะ
ก็ล่องมึงทีละ จะข้าวหนึ่งเนาะ
มึงไปอยู่กับเด็กมึงสักปีหนึ่งให้เด็กมึงอยู่กับมึงตลอดเวลาสักปีหนึ่งกูอยากรู้เหมือนกัน
พี่นั่งไห้นั่งห้อง
โอ้กูบ่นั่งหันไม่ได้กูสิจ้างหมอลำอีสานนครศรีมางานมึงตัวจัก3 มื้อ 3 คืน
ที่ได้นั่งไห้นั่งห้องคือเก่าล่ะเนาะคนมันมีเรื่องเล่าเนาะ
เอ้ย กูไม่ได้นะห้องแต่กูสิใจอีสานนครศรีมางานจ้ะ
โอ้ย
ซูมือนี่คนกับต่อคิวกูหลายคือกัน
กินไม่ได้นอนไม่ได้
มึงค่ะ
เธอโทรไปร้องไห้กับพี่เฮงว่าเธอกินไม่ได้ร้อง
ไม่มีค่ะ มึงโทรหาอีโทนี่เป็นร้อยสายค่ะตอนกูทิ้งมึงค่ะ
กินไม่
มึงอีโทนี่
ก็ต้องรักษาภาพนางแบบโทรมาหาพี่เฮงนะ
ไม่มีค่ะมีแต่มึงอะโทรหาโทนี่ค่ะเป็นร้อยสายค่ะอย่ามาอุ้ย
กินไม่ได้ร้องไม่ได้นอนไม่ได้ร้องไห้อย่างนั้นอย่างนี้
กูอยากหัวตัว
สี่หักกูค่ะ
หักมึงอะไรอีเป็ดอยากไปโหนกระแสอยากไปโหนกระแสพี่น้องทัก หาพี่นุ่มกันใช่เห็นแน่ข่อยอยากไปโหนกระแสข่อยศูนย์ พี่น้อง อยากเห็นบอลโดนหอมพี่หมอทักอุ้ยเศร้าเศร้าเศร้า กุยเป็นแห้งนี่ก็จะอยากหอมนางอยู่หัน
เพื่อกับตัวหอมครับเนาะบ่หอมคือเด็กน้อยล่ะ
เด็กน้อยไผ เด็กน้อยมึงเจ๋ มึงอย่ามาหาอันคิดฮอดเด็กเจ้าของเรายิ้มทอน
โปรดทราบ
แฟนมึงพุ่นน่ะอีตอกอีหยังพุ่นน่ะ
สายการบินไทยแอร์เอเชีย
โอ้ย นี่แน่
เอาหน่าคือมึงนี่ได้อีตอกอีหมูกระทะอัน อีหยังก็ซื้อมัน
ไม่ของ
4122 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
นั่นยังก็สิบ่อยมัน
ริมคลองหมูกระทะ
ภูเก็ตขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
ริมข้าวหมูกระทะพี่น้องเอ้ย คนหลายอย่างเขากินฟรี
3 เชิญขึ้นเครื่องได้ณทางออก
มันน่าจะของร้านก็ไม่ได้แซ่บให้น้ำจิ้มก็เป็นเห็ดจงลงอยู่ไปสิไป อยากสิแตกอยู่หั่น
Attention please.
ริมคลองหมูกระทะบองสิคนแห่ไปเด้
Thai Air Asia Flight
อีตอกนะแฟนหมอกระวินพี่น้องไปเอาหนาไม่เบิ่ง
หนีแน่ เขามีผัวแล้ว
FD4122 Phuket is now boarding at gate B3.
เอาสิเป็นหยัง โปรโมทแบบไม่โปรโมท ไหม
Please board at gate
โปรโมทแบบสับคือจังงันรีวิวกันแค่มึงไม่ใช่หนุ่มเลย
B3.
เพราะว่าหยาบนี่เขาไม่ไปซื้อ รู้เรื่องอย่างนี้ สิโทรหาพี่หนุ่มกันใช่ให้กัน
ก็หาอย่างนี้
อีหลีพี่น้อง ข่อยกับเล่านี่ ที่จริงอ่ะเราแยกบ้านกันอยู่ได้นะเพราะบ้านมีสองหลังแต่นางอ่ะบ่ยอมให้ข่อยแยกนั่งมาข่อยเคยไปนอนมึงแล้วเธอมีอะไรกับฉันหรือเปล่าทำไมเธอไม่นอนกับฉัน กูจะไปนอนที่ไหนมึงมองบนเองนะกูจัด
มองบนจ้ะ
กูซื้อโซฟาไปใส่ข้างล่างแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะเริ่มวันนี้เลยจ้ะ
กูซื้อโซฟาไปใส่ข้างล่างกูรีวิวให้ดูจ้ะมึงไม่รู้มึงว่ากูพูดเล่นใช่ไหม
เริ่มวันนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวมึงเจอ อะไรดีคอยเปิดให้ทุกคนเบิ่งเลยเดี๋ยวทุกคนจะอึ้งว่าบอลนพูดจริงทำจริง
อืม
ฉันซื้อโซฟาไปฉันจะย้ายแล้วเพราะว่าฉันไม่อยากให้เด็กเธอมีปัญหาค่ะ
โอเคเริ่มวันนี้เลยเนาะ
เดี๋ยวมึงเจอดูให้ดูการทยาส่งรูปมาดูยัง นี่พี่น้อง โซฟาเห็นไหมดูโซฟา นี่โซฟาเห็นไหม มีโซฟามีพรมอย่างใหญ่มีเก้าอี้มีหมดเลยนะนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเขามาส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมต้องไปแยกบ้านกับนางเพราะว่ายังรู้บ่ บอกแห้งบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า
เอาเริ่มวันนี้เลยจ้ะ
ใช่
เริ่มวันนี้เลย
เพราะว่าอยากให้นางไปครองรักกับเด็กนางพี่น้องเพราะนางเราดูแล้วว่า เธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอไม่ดีอย่างนั้นมึงไปเลยไม่ไปโหลดกับเด็กมึงอยู่ร่วมกัน
ฉันออกไปอยู่คอนโดก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ ฉันอยู่ไปอยู่เดอะเบสก็ได้
มึงอย่าไปเซ็งกับไปยูโรกูรำคาญตีมีอาเต
ประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่
อาตีตี โอ้ยาได้ขนาด ยาสักคิวมึงกันเดอะไรลูก โอเคไปแล้วมันจะไป
108 พร้อม
ส่ง 4
โอเค
แล้ว
โมงครึ่งแล้ว
โอเค
ที่จะออกเดินทางไปเชียงใหม่
ทุกคนเดี๋ยวจะเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะเดี๋ยวไปก่อนนะ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
พี่น้องใครจะร่วงกับลงจุดปุดดีหลีว่าเสีย
โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก
พี่หมุดมา bye bye ก่อนเร็ว
พี่หนุ่มมาบ๊ายบายหน่อยมาบ๊ายบาย
มา bye bye ตรงนี้ มาตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูพี่หมุดอยู่ใน มา ดูซิมันเป็นยังไงนะ
Attention please. This is the final call of Thai Air Asia
มาดู
มาเร็วมาป๊าหน่อยมา
Flight
มาดูเอามาเอาดิ่งดิ่งด้วย
มาบ๊ายบายว้าย
ดูตุ๊กตาพี่หมุดนะ ครับ
Chiang Mai
ตุ๊กตาพี่น้องลูกคอย อุ้มตุ๊กตาขึ้นเครื่อง
is now boarding at gate
นางต้องนอนกับตัวนี้ตลอด
อ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊ายบายในกล้องบ๊ายบายในกล้องก่อนลูกบ๊ายบายในพี่หมุดบ๊ายบายในกล้องก่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
bye bye ก่อนครับ bye bye
ก่อน
bye bye ยกมือ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
บายบ๊ายบายก่อนไม่บายป๊าไม่ให้ดูนะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเคทุกคนไปแล้วนะเพราะเรียกขึ้นเครื่องแล้วเธอปะ